สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ ยับยุม นะครับ ต่างประเทศเขาเรียกว่ายับยุมนะ ก็คือพระศิวะ กับพระแม่อุมาปางสังวาสนะ แล้วมันก็จะมา เกี่ยวเนื่องในวิชานาคสันธรณีขั้นที่4นะครับ ก็คือขั้นยับยุมดังนั้นวันนี้ผมก็จะพูดแต่เรื่อง ยับยุม คือว่าในเพจนั้นน่ะ เขาเขียนว่านะครับ เขียนว่า ยับยุมคือภาวะ ที่แสดงถึงการเกื้อกูล ของความเมตตา กรุณาและปัญญาพาไปสู่ธรรม ในทางทิเบต แสดงเป็นพระโพธิสัตว์กอดนางตารา ถ้าใครไปดูใน Google ในรูปก็จะเห็น เป็นปรัชญานิกายตันตระมหายาน ไม่ใช่แนวคิดเสน่ห์พากันสมสู่ นะ อันนี้คือประเด็น อันนี้คือประเด็น นี่คือประเด็นนะ ใครได้ยินบ้างเอ่ย ข้อความที่ผมอ่าน ประเด็นคือว่าใช่ เนี่ยข้อความที่เขาเขียนเนี่ย ผมก็ไม่ค้านนะ ผมก็ไม่ค้านแต่ ไอหลักการตรงเนี้ย มันเป็นของทิเบตหรือเปล่า เพราะว่าทิเบตในรูปยับยูมของทิเบตเป็นพระโพธิสัตว์กอดนางตาลา ถูกต้องไหม มันไม่ใช่พระศิวะกับพระแม่อุมา ดังนั้น มันจะเป็นเสน่ห์ได้ยังไง หรือมันอาจจะเป็นเสน่ห์ก็ได้ แต่คุณก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าทางทิเบต เขามาทางไหน เขามีส่วนเชื่อมโยงทางไหน แต่ผมจะชี้แจงบอกไว้เลยว่าในยับยุมวิชายับยุมของครูผมเนี่ย คุณไปอ่านในปุราณะ ว่า ตอนที่ว่า พระแม่กับพระศิวะสมสู่เสพสังวาสให้เทวดา ดู คือว่าพูดง่ายๆคือใครมาเห็นนะตอนนั้นก็เห็นหมดว่าพระศิวะกับพระแม่อุมากำลังทำอะไร มีเทวดาบางพวกติฉินนินทาว่าระดับมหาเทพทั้งสององค์ทำไมถึงทำแบบนี้ นะ ทำไมถึงทำอุจจาตายอย่างนี้ก็ติฉินนินทาองค์พระแม่กับองค์พระศิวะ แต่เทพเทวดาบางส่วน เห็น ก็พนมมือ สาธุการ ในสิ่งที่พระศิวะกับพระแม่อุมาทำดังนั้นในคติยับยุมหรือวิชายับยุมของสำนักครูผมจึงเอามาในจากสภาวะตอนนี้ก็คือสภาวะตอนพระศิวะกับพระแม่อุมานะสมสู่กัน แล้วในทางเพจนี้เขาก็ยังบอกด้วยว่า จึงกลายมาเป็นอะไรเนี่ยบูชาศิวลึงมันมาจากตอนนี้มันมาจากตอนนี้นะครับมันมาจากตอนที่คติที่ว่าพระแม่กับพระศิวะสมสู่สังวาสกันและไอ้ที่เทวดาที่ติฉินนินทาเนี่ยพระองค์ทั้งสองเนี่ยพระองค์ก็จึงสาว่ามึงจงไปบูชาลึงกูซะจึงเป็นคติในการบูชาลึงขึ้นมาในส่วนเทวดาที่ยกมือสาธุการเนี่ย พระองค์ก็ให้พร มันจึงไม่เกี่ยวกันมันต้องแยกแยะว่าของทิเบต พระโพธิสัตว์ คติมันไม่เหมือนกัน ถ้าคุณรู้ป่ะถ้าคุณได้เพจคุณพิมพ์มาว่าเนี่ย ยับยุมแสดงสภาวะการเกื้อกูลของเมตตากรุณาและปัญญาพาไปสู่ธรรมในทางทิเบต อ้าวในทางทิเบตก็มีได้ทางเนปาลน่ะทางเนปาลเขามีไหมทางเนปาลก็ต้องมี ทางภูฏานเขามีไหมก็ต้องมีแต่คติเขาก็ไม่เหมือนกันอีกดังนั้นจึงเอามาจับต้นชนปลายไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ นะทางของครูผมเนี่ย ยึดสภาวะตอนที่พระแม่ กับพระศิวะสังวาสสมสู่กัน อันนี้คือผมมาชี้แจงพูดง่ายๆคือตอนที่คันปาก นะ คันปากมาก นะครับ นะคือเอาตอนนี้ยึดสภาวะตอนนี้ แล้วมันก็จะข้ามไปสู่การที่เกิดศิวลึงขึ้นมามันคือมาจากตอนเดียวกันคุณไปอ่านได้ไปหาอ่านได้ในปุราณะใน Google คุณพิมพ์คุณ search ไปแล้วคุณจะรู้ มันไม่ใช่บูชาลึงก่อนคือมันเกิดจากสภาวะตรงนี้ มันเกิดจากสภาวะตรงนี้ก็คือพระศิวะกับแม่แม่อุมาเนี่ยกำลังสั่งว่าแต่ท่านทั้งสองเนี่ย มีนัยยะบางอย่าง ที่จะสอนเทวดาบางพวกก็ไม่รู้พูดไปนินทาไปโอ้ยแม่งทำอะไรวะเป็นระดับมหาเทพ บางพวก ยกมือสาธุการ รู้นัยยะว่าพระองค์ทำอะไร ไอคนที่ติฉินน่ะดึงโดนสาว่ามึงก็จงไปบูชาลึง ก็คือพูดง่ายๆก็ไปบูชากระเจียว กับ นั่นแหละมึงไปเลย นั่นแหละถ้ามึงอยากได้พรจากกูมึงก็ไปบูชากระเจียวกูซะ มันถึงมาตอนหลังนี่มันถึงเกิดศิวลึงโยนีขึ้นมา มันเขาสอน หลักธรรมตรงนี้สอนไว้ ไม่งั้นมันจะมีรูปลักษณะนี้ขึ้นมาหรือ จะมีปางนี้ขึ้นมาหรือจะมีปุราณะตรงนี้ขึ้นมาหรือ ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหแบบเสพสังวาสอะปุราณะต้องไม่มีแต่ปุราณะเขียนไว้ ในหนังอินเดียบางเรื่องย้อนไปดูใน Google ไปหาดูใน YouTube มีเกี่ยวกับตอนเนี้ยทำไว้อยู่ ผมเคยเห็นแต่มันอาจจะถูกลบถูกอะไรไปแล้วเขาทำไว้ทำไมอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่อภิรมนะไม่น่าสิ่งดีนะเพราะคนอินเดียถือมาก พระแม่กับพระศิวะนี่เทพเจ้านี่พระผู้เป็นเจ้านี่แตะไม่ได้นะ แต่ทำไมยังทำปางนี้ขึ้นมาแสดงว่าทั้งสองพระองค์จะสอนอะไร ไอ้ส่วนการสอนนั่นคือการสอนไอ้ส่วนกระแส มันก็มีกระแสมันก็สามารถที่เป็นเสน่ห์ได้ แล้วคุณมาบอกว่า มันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่แนวคิดทางเสน่ห์ พากันสมสู่เอ้า แล้วที่มันไม่ใช่แนวคิดแล้วพระแม่กับพระศิวะทำอะไรกันอยู่ว่าตอนเนี้ย มันก็สมสู่อยู่แล้ว สุดที่สุดของการสมสู่ มันก็ต้องเริ่มจากอะไร มันก็เริ่มต้องจากถูกตาต้องใจ เกิดปฏิพัทธ์เกิดตัณหาเกิดราคะ มันก็คือกระแสของเสน่ห์นั่นแหละเสน่ห์ถ้าเราแปลเสน่ห์จริงๆมันก็คืออะไรอ่ะ มันก็คือกระแสราคะตัณหา นั่นแหละเมตตามันก็เข้า บางสำนักเขาไม่ได้ทำวิชาบางวิชามันไม่ถึงเสน่ห์มันถึงเมตตาแต่ผมถามเนี่ยเมตตามันคืออะไรวะ มึงไปชอบสาวคนนึงมึงเอาสีผึ้งเมตตาไปใช้มึงก็อยากปี้เขาว่าวะ มันก็ไปทาง สมสู่กันหรือเปล่าคติแต่ละที่มันอาจจะมาจากที่เดียวหรือมันอาจจะมาจากคนละแหล่งคนละที่มันอาจจะไปอยู่มันอาจจะมาจากต้นเดียวกันเหมือนต้นน้ำอ่ะแต่มันแตกสาขาออกไปมันก็ไม่รู้ คติอย่างนี้ไปอยู่กับวัฒนธรรมนี้เขาก็ ไปแปลเปลี่ยนในวัฒนธรรมของเขาของคนทิเบตเขาก็อาจจะไปอย่างนั้นเพราะว่ามหายานมันเข้าไปที่หลัง อย่าลืมดิ คุณอย่าลืมดิว่าทิเบตนะเขาอยู่หลังคาโลก เขาอยู่หลังคาโลกพูดง่ายๆการศึกษาเขาไม่มีแน่ๆ สมัยนู้นน่ะ กษัตริย์เชื่อยังไงก็เป็นอย่างนั้นผู้นำศาสนาเป็นยังไงเขาก็ทำอย่างนั้น แล้วคุณรู้หรอว่ามันอาจจะไม่มันอาจจะใช่ยับยุมก็ได้มันอาจจะเป็นพระศิวะพระแม่ก็ได้แต่พอมหายานเข้าไปก็กลายเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระนางตาลาขึ้นมา คุณจะไปรู้เหรอคุณก็ไม่รู้ไง นั่นคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาวะยับยุมมันเป็นยังไงแล้วคุณก็มาพิมพ์แบบเนี้ย เอ้ยผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้ว เปิดสมองเปิดปัญญาหัวกระทู้นะเอาให้มันจบ เอาให้มันถึงติ่งแต่ไปเลย แต่นี่มันยังไม่ถึงอ่ะนี่มันคือความคิดเห็นส่วนบุคคลน่ะความคิดเห็นส่วนบุคคลน่ะ ให้คนอื่นที่มาอ่านเนี่ยมันจะคิดยังไง อันนี้คือการชี้แจงนะใครมาฟังผมบ่นก็ขออภัยแต่นี่คือการชี้แจง ในเกี่ยวกับที่มาในวิชาณนาคสันธรณียับยุมขั้นที่4ก็คือเอามายึดสภาวะ พระแม่กับพระศิวะตอนสังวาสอยู่ นะครับเราเอาตอนนี้ และพระองค์ ก็ประทานณตรงในสภาวะตรงนี้มาโดยตรงนะครับนี่คือเกี่ยวข้องกับวิชาพรหมศาสตร์ไม่เกี่ยวข้องกับสำนักอื่นไม่เกี่ยวข้องกับสำนักใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวข้องกับตำราทั้งสิ้นแต่สภาวะนี้มันสามารถอ้างอิงได้ในปุราณะไปหาเอาใน Google นะครับไม่ใช่ลมๆแรงๆลอยๆมันยังมีที่ยืนยันว่ามันมีสภาวะที่อยู่ แล้วสภาวะเนี้ยพระแม่กับพระอุมาเขาสอนเอาไว้สอนไว้คืออะไร คุณก็ไปตีความมันเอาเองมันเป็นเบื้องลึกมันเข้าถึงธรรมแน่นอน นะ อันนั้นก็ไปวิเคราะห์เอาเองแต่นี่คือเราพูดในเรื่องเกี่ยวกับนาคสันธรณียับยุมขั้นที่4คือมาจากตรงนี้ ให้เรารู้กันไว้เลยว่าถ้าใครถามก็บอกว่ามาจากพระแม่กับพระ ศิวะ สังวาสกัน ที่เขาไกรลาสคือพูดง่ายๆคือไม่ได้อยู่ในห้องในหับอะโล่งเลย เพราะปกติอะเทวดา นู่นนี่นั่นมาก็คือมาเข้าเฝ้าพระองค์อยู่แล้วแต่ณวันนั้นน่ะมาเข้าก็ปะโต๊ะโอ้โหพระองค์ทำอะไร ทำอะไร บางพวกก็โอ้อนุโมสาธุบางพวกก็นินทาติฉินไอ้พวกติฉินก็ไปท่านก็สาบ มึงก็ไปบูชาลึงกับกระเจียวมึงรังเกียจนักใช่ไหมมึงรังเกียจเรื่องพวกนี้มักใช่ไหมมึงเห็นว่ามันไม่ดีใช่ไหมมึงก็ไปบูชากระเจียวซะ ไปบูชาหิน มันก็จึงเกิดลัทธิศิวลึง โยนีขึ้นมานี่ไง นี่ไง ก็มึงรังเกียจไงพระเจ้าก็มึงรังเกียจอะไร มึงก็ไปบูชาสักการะอันนั้นซะ นั่นแหละ นี่คือที่มา คือยึดคติสภาวะนี้ ขั้นที่4คือยึดติดสภาวะตรงนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ ไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูย้อนหลัง นะครับหรือใครที่ดูอยู่ในการพูดในไลฟ์ครั้งนี้ถ้าไม่เหมาะสมอะไรผมก็ขออภัยนะครับขออภัยมาณที่นี้ นะครับก็พยายามที่จะ เป็นตัวตนที่ดีให้มากที่สุด นะครับก็ขออภัยในการที่พูดจาไม่ดีนะครับในส่วนวันนี้ถ้าไม่มีคำถามก็ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันอีก ถ้ามีเวลาผมก็จะมาไลฟ์อย่างนี้นะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ